ข้าวนำยายเด้อ มื้อนี้หมกหน่อไม้ใส่สามชั้นจ้า หมกหน่อไม้ใส่สามชั้นกับปลาแดกบอง แล้วก็มีข้าวเหนียวนำจ้า มีข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ เด้อจ้าเด้อ กับปลาแดกบองกับหมกหน่อไม้จ้า เบิ่ง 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 หมกหน่อไม้ใส่สามชั้น แซ่บๆ ค่ะ มาเด้อ มากินนำกันจ้า ผู้ใดหิวมาจ้า มา มาเด้อ มาเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เข้ารับชม Speck gekocht mit Bambus und bisschen Milch, Coconut Milch ใส่กะทินำเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า